คุณผู้ชมครับและนี่คือรถยนต์ที่ทีบอกไปฮะว่าวันนี้เรามาพีระเซอร์กิตเพื่อทดลองเจ้านี่ครับกับรถยนต์ ORA 07 นะฮะนี่คือรถยนต์ D segment ที่เป็น EV 100% หรือรถไฟฟ้านั่นเองครับ ต้องบอกว่าหน้าตาเนี่ยผมค่อนข้างชื่นชอบคือรถมันออกดูมีความมนมีความโค้งและดูน่ารักครับจากไฟเนาะเนี่ยเหมือนหยดน้ำเลยนะฮะจริงๆดีไซน์เนี่ยเขาบอกว่า reference มันคือการทำให้มันเหมือนหยดน้ำเนี่ยดูกระโปรงฮะโค้งมนนะฮะมันโค้งมนตลอดทั้งคันนะครับอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะมันโค้งไปลาดไปตามราวหลังคานะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันดูเจ้าไฟนี่ก่อนไฟนี่น่ารักมากก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเรียกกันว่า Good Cat นั่นคือรุ่นน้องเขา Grand Cat เนี่ยก็คือจริงๆแล้วชื่อนี้ทำตลาดในประเทศอื่นๆด้วยนะครับแต่ว่าที่นี่ใช้ ORA 07 ซึ่งสวยมากนะไฟเขาเนี่ยถ้าอยากให้คุณผู้ชมเห็นคือใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่ามันมีดีไซน์เหมือนกับคริสตัลอยู่ด้านในนะครับเป็น projector lens นะฮะ LED เต็มระบบเลยนะครับไฟเลี้ยวก็อยู่ในโคมนี้นะครับครอบด้วยโครเมียมข้างในดีไซน์ละเอียดมาก Intelligent LED ด้วยก็คือเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะฮะมี Follow Me Home นะครับถึงบ้านแล้วดับเครื่องเรียบร้อยไฟหน้ายังไม่ดับนะหน่วงเวลาได้ตั้งค่าได้ที่จอกลางนะครับอ่ะมาดูด้านข้างกันหน่อยไหมไล่กันมาโอ้โห ด้านข้างเนี่ยก็ต้องบอกว่าให้ยางแบบโอ้โหใหญ่โตมโหฬารนะครับมากับแม็กขอบ19 2 3 5 4 5 19 แล้วให้ยางแบบดีมากเลยอ่ะให้มิชลิน Pilot Sport EV มาโป่งซุ้มล้อนี่ก็ค่อนข้างรับกับตัวล้อนะครับสิ่งที่เราเห็นเลยคือเส้นสายเนี่ยความโค้งมนนะฮะของกรอบตัวรถที่มันลากยาวมานะฮะจนถึงขอบด้านข้างนะครับกระจกนะฮะมีกล้องมาให้นะฮะกล้องรอบคันมีมาให้นะครับผมมีไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างนะครับสีเจ้าตัวนี้คือสีม่วงนะไม่พูดไม่ได้อะคือสีม่วงเนี้ยมันเป็นสีม่วงของตัวท็อปที่เป็นตัว performance เขานะครับสวยมากนะฮะกรอบกระจกนะฮะจะเห็นว่าเป็นขอบโครเมียมซึ่งเป็นขอบโครเมียมด้านจนมาถึงจุดเด่นด้านหลังฮะโอ้โหนี่มีสปอยเลอร์นะครับสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับสปอยเลอร์นี้เป็นสปอยเลอร์ไฟฟ้านะครับเขาจะเปิดขึ้นมานะครับตามการตั้งค่าของเราหรือว่าเราขับไปด้วยความเร็วประมาณ70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะเปิดขึ้นมา auto เลยแบบนี้นะฮะสปอยเลอร์อย่างนี้ดียังไงก็ต้องบอกว่าเวลาเราขับด้วยความเร็วนะคุณผู้ชมเนาะมันเป็นเรื่องของหลัก aerodynamic อากาศพลศาสตร์เมื่ออากาศมันผ่านเข้ามาฟ้าบนะครับไหลออกด้านนี้นะฮะมันก็จะรีดลมนะครับทำให้มันมีแรงกดนะครับด้านท้ายทำให้ท้ายเนี่ยมันไม่ปัดไม่ย้วยโดยรวมไฟท้ายสวยงามนะครับยังให้ความโค้งมนตามแบบฉบับที่เขาบอกว่า reference คือเรื่องของหยดน้ำนะครับในการดีไซน์เนี่ยสวยน่ารักเนาะเปิดดูหน่อยได้ไหมฝาท้ายเปิดได้ไหม เปิดได้ไหม เปิดได้เป็นไฟฟ้านะครับเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับฝาท้ายนะฮะพื้นที่เก็บของด้านหลังเนาะก็ต้องบอกว่าลึกเข้าไปนะแต่ว่าไม่สูงมากนะคุณผู้ชมลึกเข้าไปแต่ว่าไม่สูงมากนะครับ อ่ะด้านล่างไม่มียางอะไหล่แล้วนะครับเป็นชุดปะซ่อมฉุกเฉินนะฮะโดยรวมงานนะครับ เก็บงานดีเลยนะผมว่างานประกอบงานเก็บมาดีเลยมีป้ายสามเหลี่ยมมาให้ด้วยนะครับปิดหน่อยนะครับปิดไฟฟ้าแม่ ดูดีนะดูดีนะสวยไอ้สปอยเลอร์นี้สวยมาก สวยมากเลยสปอยเลอร์นี้สวยมากเลยนะฮะและนี่คือโดยรวมนะครับภายนอกของเจ้า ORA 07 รถที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับว่าภายในจะหรูหราสวยงามเหมือนด้านนอกหรือเปล่าครับ คุณผู้ชมครับด้านนอกว่าสวยแล้วนะฮะเข้ามาด้านในผมบอกเลยว่าถ้าใครชอบดีไซน์ภายนอกเข้ามาภายในโดนตกหนักกว่าเดิมฮะเอาจากสัมผัสที่เห็นตอนแรกยังไม่ทันได้จับนะครับเข้ามานั่งปุ๊บคอนโซลกลางนะครับ T-shape ยกสูงนะฮะคอนโซลกลางมีอะไรบ้างครับ T-shape ตัวนี้นะฮะมีเรื่องของระบบปรับอากาศนะครับที่สามารถปรับด้วยมือตรงนี้ได้จอ Infotainment นะครับขนาดใหญ่นะฮะการสัมผัสผมได้กดเล่นๆไปแล้วก็ถือว่ากดได้ค่อนข้างดีนะครับมาตรวัดเนี่ยเป็น3วงนะครับเป็น3วงนะฮะเขาให้ความดูสปอร์ตส่วนพวงมาลัยเนี่ยโอ้โห3ก้านทรงสปอร์ตมีปุ่มกดให้แบบกดแบบโหมดสปอร์ตมาด้วยนะหน้าตาภายนอกเนาะน่ารักเข้ามาภายใน cockpit นี่อย่างกันนักแข่งตัวเบาะเนี่ยต้องบอกว่าเหมือนกับ bucket seat กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีการตกแต่งด้วยโครเมียมนะฮะสีเงินด้านๆนะครับตัวเบาะเป็นสีน้ำตาลเนาะภายในเนี่ยสีน้ำตาลสำหรับตัวนี้นะครับซึ่งตัวท็อปเนี่ยเขาจะมีภายในให้เลือก2สีคือสีดำกับสีน้ำตาลนะครับวัสดุภายในทำมาได้ค่อนข้างเนียบนะครับทุกอย่างเดินได้นะฮะดูดีเลยทีเดียวล่ะหลังคานี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นกระจกทั้งบานตัวสเปคเนี่ยเขาบอกว่าหลังคาตัวนี้แข็งแรงมากนะครับรองรับน้ำหนักได้เป็นตันนะฮะหลักตันเลยนะฮะโดยรวมภายในนะฮะสวยงามมากมีที่วางแก้วน้ำนะครับอุ้ยดีไซน์แจ่มมากคือกดลงไปอ่ะดูอันนี้กดลงไปเป็นที่วางแก้วน้ำแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้วางทำยังไงได้ บ้า ดูดีสุดๆนะครับดูเรียบเนียนเข้ากับตัวรถเลยนะฮะอ่ะตรงนี้โอ้โหกดเปิดแบบนี้ช่องเก็บของตรงกลางลึกประมาณศอกหนึ่งนะครับประมาณเกือบศอกหนึ่งนะฮะ โดยรวมภายในนะก็ต้องบอกว่าสปอร์ตดุดันนะครับแตกต่างจากภายนอกที่ดูน่ารักเนาะนี่มันเสือซ่อนเล็บนี่ มันไม่ใช่แมวแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยครับว่าการขับขี่จริงนะฮะเจ้า ORA 07 นี้จะตอบโจทย์นะครับของคนกลุ่มคนประมาณไหนหารถซีดานอยากแอบซิ่งหรือเอานั่งสบายเดี๋ยวได้รู้กันในสนามครับ นี่คือเราปรับโหมดสปอร์ตตรงนี้ได้เลย
เป็น Sport Plus ครับตรงนู้น
กดตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ มีเสียงนะครับ
โอเค Sport Plus มีเสียงแบบนี้นะคุณผู้ชมนะไปนะผมกดคันเร่งเต็มนะครับ โอ้โหดึงแบบดึงเลยคุณผู้ชม หลังติดเบาะนะฮะโอเค
โอเคเนี่ยเป็น
โอเคอันนี้โหมด normal mode นะคุณผู้ชม0ถึง100
normal mode นะครับ
normal mode นะครับ กดเต็มครับไป โอ้โห เอาจริงนะผมไม่ว่าผมว่า normal ก็เหลือแล้ว
อ่าทุกโหมดนะครับใช้เร่งแซงได้หมดเลย
เหลือแล้วจริงๆ normal mode ก็เหลือแล้วคุณผู้ชมครับ อันนี้เราอยู่ในโหมด Eco นะลองแบบชิลๆ
อ่า
แต่ Eco ก็ไม่ชิลนะเนี่ยกดปุ๊บก็มาเหมือนกันนะ
ก็มาใช่ครับเร่งแซงสบายๆเลยครับ
นะครับเครื่องนะ408 แรงม้า 680 นิวตันเมตรนี่คือโหมดไหนก็แซงได้หมดนะฮะยิ่งถ้าเอามาใช้ในเมืองนะคุณผู้ชมเหลือมากสลาลอมนะครับ
เชิญเลยครับ
ไปนะฮะด้วยความเร็วเขาบอกว่าห้ามเกิน 60 นะครับ ผมก็ยังไม่ถึงอยู่ดีนะ ประมาณ 50 นะครับ 40-50 นะครับถือว่าเอาอยู่ต้องบอกว่าโดยรวมนะครับช่วงล่างเนี่ยผมว่าถ้าเอามานั่งโดยสารเนี่ยสบายแอบซิ่งได้หน่อยๆอันนี้บอกเลย โดยสารนี่สบายเลยช่วงล่างแบบนี้นุ่มนวลแน่นอนส่วนเรื่องเบรกนี่นุ่มนวลดีนะครับเซ็ตเบรกมานุ่มนวลดีอย่างที่บอกไป กดอยู่นะครับเอาอยู่หมดนะครับช่วงล่างผมว่าเอาอยู่หมด ถ้าขับประมาณนี้เอาอยู่แน่นอน ใช้งานนี่เหลือๆมาก คุณผู้ชมครับหลังจากที่ได้ไปลองขับมาแล้วนะครับขอสรุปสั้นๆตรงนี้นี่คือซีดานนะครับที่ให้ความนุ่มนวลแอบซิ่งได้แล้วก็ช่วงล่างออกนิ่มๆนะฮะนุ่มๆนะฮะถ้าสมมุติว่าถ้าซิ่งมากๆนะก็อาจจะมีแอบโยนนิดหน่อยนะครับเพราะว่ารถเขาเซ็ตมาเป็นรถครอบครัวแล้วก็รถใช้งานนะครับภายในหรูหราใครกำลังมองหาอยู่ครับไปดูกันได้ครับที่โชว์รูม GWM ทั่วประเทศฮะแล้ววันนี้นะฮะในช่วงต่อไปนะครับกับคันโปรดคนดังจะเป็นรถของใครคนดังคนไหนอย่าพลาดครับ